ผ้าป่าทั้งหมดหกกองเนาะ หกกองยาทอดไปเพื่อกะ ผู้ล่วงลับไปแล้วปีกับหนหนึ่ง หนึ่งปีหนึ่งหนสปวันสงกรานต์นะทอดผ้าป่าเนี่ยเนาะ หนึ่งปีหนึ่งหน ทอดไปให้กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับหกกองเนี่ย ทั้งหมดหกกอง แล้วก็จะได้เอาไปถวายพระก็คงจะตอนบ่ายๆนะครับ ประเพณีนี้ก็ทำกันมาตั้งแต่ ปู่ย่าตายายแล้วครับถึงปีใหม่สงกรานต์ทีก็ทำกันทีนึง เพื่อว่าถวายเป็น เพื่อบุญกุศลจะได้ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะครับวันนี้ทางแม่ยมออนทัวร์ก็ได้มา พาเพื่อนๆเข้ามารับชมนะครับมาดู งานบุญประจำ ปีให้กับปีใหม่หนหนึ่งก็ทำหนหนึ่งครับ มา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 ช่วยกันเอาของขึ้นรถพร้อมแล้วไปกันเลย ของพร้อมแล้วเราก็ยกของขึ้นรถไปวัดกันนะเว้ยตรงนี้ก็ได้เวลาแล้วที่จะต้องเดินทางไปวัดเอาของไปถวายพระ
ยายจ่อยมองนุ่น เอาน้ำตาลเอาน้ำตาลเอา
ช่วยกันหน่อยช่วยกันเอาของลงรถหน่อยถึงวัดแล้วช่วยกันหน่อย เก็บของลงรถก่อน เดี๋ยวจะได้รวบรวมดูสถานที่
เอาดิ
เอาเรื่องแถวมารับครูมาได้
จานน่ะเดี๋ยวแก้ว
เอานี่ออกมา เอาเอาไปนี่ออกเด้อไปมาก่อนเดี๋ยวจะโดน
ข้างต้นไม้
โอ้ยแก้วหิวนั่นนะ ตะกี้ใส่ต้องอ่ะ
ตั้งใจนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังป
ตังไมหังปาปูนาติ ตาติยปิอิมังปังสุรติวรังนิจังไมหังปาปูนาติ
ภะคะวะโตบุพพาคณมะการังกโร
เอา ตัวไล่ก็จัง